ต้มข่าปลาสลิดทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันครับผม เริ่มจากนะครับเราจะนำปลาสลิดนะครับมาบั้งแบบถี่ๆเลย แล้วก็นำลงทอดครับ ที่เราต้องบั้งให้ถี่เนี่ยครับเวลาที่ทอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะได้กรอบยันก้างเลยล่ะครับ หลังจากที่กรอบเหลืองได้ที่แล้วนะครับ ให้นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนกระทะสักนิดนึงมาเตรียมต้มข่ากันครับนำกะทินะครับเทใส่ลงไปเลย วันนี้ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับเครื่องต้มยำมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด และก็หอมแดงครับ ตามด้วยหัวปีอีกนิดนึงนะครับ เราจะต้มหัวปีก่อนนะครับ เพื่อเขาจะได้นุ่มก่อนครับ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ปรุงเค็มเลย เพราะว่าตัวปลาสลิดมีความเค็มอยู่แล้ว ตามด้วยนะครับ ยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับ ที่เราสับเรียบร้อยแล้วเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ผักชีไทย ผักชีฝรั่งครับ เสร็จแล้วนะครับ ค่อยตามด้วยปลาสลิดทอดกรอบๆล่ะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งคั่วหอมๆนะครับ คนให้เข้ากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องแน่นๆน่าทานสุดๆเลยล่ะครับ ต้มข่าปลาสลิดไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ